สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Bomberman นะครับ โอ้โห มาหาเกมเก่าเล่นบ้างแล้วกัน ช่วงนี้ <laughs> ไม่เล่นแต่เกมไป กราฟิก ส้นตีนมากครับ อยากย้อน <laughs> วัยเด็กหน่อยป่ะ มีสอนนะ อย่า ZX Enter Stick Bar โอเค ง่ายๆก็รวย Start ครับ กด X นะฮะ โอ้ เดี๋ยว อันนี้มึงสอนใช่ไหมเนี่ย นี่ยังไง มันเดิน <laughs> เองนะครับ เฮ้ยอยากเล่นไม่ได้ดู ต้อง <laughs> ไอ้ห่าเฮ้ยกด enter นี่เอง กด อย่ากดเซตวางระเบิดเลยครับ โอ้ยไอ้ลูกโป่งหัวดอ แตกไปซะ รับเลย ไอ้ มันนี่ ไอ้เหี้ย ไอ้โอ้ยช้าจริงเว้ย มันนี่ โอ้ย ทำไมมึงทำอย่างนี้ มึงไม่ตายซะรีบร้อยเสร็จโจร อะไรวะ มึงนี่ตรงนี้เสร็จโจรแน่เสร็จโจร ไอ้ นี่ โอ้โหดูมันเล่นกูหาไอเทมแป๊บ ไม่ได้เล่นนานแล้วเกมนี้แม่งโคตรคิดถึงเลย เฮ้ยอุ้ยเกือบ ไม่ทันมันนะ เฮ้ย เริ่มใหม่เลยเหรอ โอ้โหมีด้วยเอ้ย อ๋อมันมีเนี่ยเครดิตเนี่ยไอ้ข้างขวามือเรา ถ้าเราตายหมดก็ game over เลยมีด้วย ใช่ไหม หรือว่าเป็นด่านหนึ่งวะ เมื่อกี้เห็นเป็นสองเมื่อกี้ น่าจะเป็นชีวิตหรือเปล่าวะ ผมหา item ก่อน แม่งเอ้ยแม่งกูตั้งหลักเลย อะไรวะมันเล่นนานแล้วเกมนี้โอ้โหแม่งเอ้ย แล้วจะเจอ item ไหมเนี่ย วิ่งแป๊บ เฮ้ยมีเวลาด้วยนี่ว่าลืมไป ระยำแล้วครับ เมื่อกี้ตัวไหมเนี่ย1 2 โอ้โห5ตัว ไก่ละไป นี่ พอชนระเบิดนี่มันก็ปิ้นเลยนะ มา แม่ปิดประตูอยู่ฮบปิดประตู <laughs> เฮ้ย วันนี้เอ้ยอะไรวะ แม่ปิดประตูอยู่ โอ้ พ่อไม่ให้เข้าประตู วันนี้ดิเฮ้ย โอ้ย ซีดซีดซีดโอ้โหดูมันวน เฮ้ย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 โอ้ยเกือบดีมีระเบิดช่วยชีวิตโอ้ย มา เรียบร้อยอะไรกันเนี่ย มานี่มานี่ เรียกเป็นหมาเลย มันลูกโป่งหรือตัวอะไรวะเนี่ยผมว่าเรียกว่าลูกโป่งดีกว่าแม่ง ไอ้หน้ามันนิ่งมาก โอ้โห Bomberman วิ่งอย่างงี้กูเหนื่อยตายแล้ว เร็ว อีก1 นาที 30 วิ อะไรวะเนี่ย ไม่มี item เลยหรือไงวะ ว่าระเบิดไออิดนี่มันน่าจะมี item นะ ดูมันเล่นดิ ต้องตั้งไว้ก่อนนะ ต้องจ่ายจังหวะ มึง มา มึงขึ้นมาดิโถดูมันทำแล้วเวลาจะหมดแล้ว ตายเองแล้วไอ้ห่าน จบกัน อ๋อไอผมรู้แล้วนั่นมันคือชีวิตนะถ้าหมดก็คือ game over เลย โอเค มันได้เกียรติง่ายๆนะ มาดิ ดูมันทำดิ โอ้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  มา ดูเหมือนไม่มาโถ่เอ้ย ต้อง กูต้องหนักใช่ไหม กูต้องหนักใช่ไหม ต้องน่าจะ3 วิโอเค ปั๊บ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  ตั้งล้อไปเลย มา เอ้ยเย็ดเย็ดเย็ด อย่านะเว้ย เซตโอ้ดูมันโอ้ ไอชี้ไม่ออกทำไมวะ โอ้ game over ครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันก็ สำหรับใครที่อยากเล่นเกม Bomberman นะฮะก็ นี่ครับผมจะใส่ในตั้ง description เลยกันถ้าใครอยากเล่น สำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับผม